สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นอีกเช่นเคยครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆและ FC ทุกท่านครับผม FC บางท่านสงสัยครับว่าข้างในของบักสังจะเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวจะพาให้พี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวจะพาให้เห็นจะๆครับ เปลือกแข็งมากครับผม ลองไหมครับ ระมัดระวังมือนิดนึงครับผม <laughs> เวลาปอกเพราะเปลือกมันแข็งมากครับ ปอกครับปอก เอาอีกครับ โอ้โห แข็งมากๆเลยครับ ปอกครับปอก เปลือกแข็งอีหลีครับ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ลักษณะด้านในของหน่วยบักสังครับผมพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ลักษณะจะมีเนื้อครีมแล้วก็เม็ดส้มๆเหลืองๆครับพี่น้อง เอาไว้ใส่ส้มตำหรือว่าใส่ต้มปลาค่อหรือต้มไก่บ้านนะครับ หรือว่าตำแจ่วบักสังก็แซ่บครับพี่น้อง เปรี้ยวๆนัวๆครับ รสชาติครับ ครับ ตามคำเรียกร้องของ FC แล้วครับ ได้เห็นแล้วนะครับผมว่าด้านในของบักสังจะเป็นจั่งใดครับผม พอจะนึกออกแล้วบ่ครับว่าผลไม้นี่จะเป็นแบบใดครับ ครับ เราจะตักให้เบิ่งครับ ช้อนตักให้เบิ่งครับว่าจะเป็นจั่งใดครับผม นี่ครับ ขูดๆ ออกครับผม เอาไปใส่ส้มตำ ต้มไก่บ้าน หรือว่าต้มปลาค่อนี่ครับ ของแซ่บเลยครับเนี่ยครับ ไปตำแจ่วบักสังก็แซ่บครับ นี่ครับลักษณะครับผม จะเป็นมีเนื้อคล้ายๆ เนื้อครีม แล้วก็เป็นเม็ดๆ ครับผม นี่แหละครับที่เอาไปใส่ส้มตำ หรือต้มไก่บ้านนะครับ นี่ครับลักษณะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ เปลือกจะแข็งมากครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย พอจะนึกออกบ่ครับ <laughs> บักสังครับ ครับผม ตามคำเรียกร้องของ FC แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผม นี่ครับ ลักษณะหน่วยมันครับผม มีโอกาสก็ลองหาซื้อหรือหาเก็บหาอยู่หากินเบิ่งนะครับ ลองทำกับข้าวเบิ่งครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นก็ขอกราบลาพี่ๆ น้องนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านครับผม สวัสดีนะครับ